เด้อพี่น้องเก็บเห็ดหูหนูน้ำกันพี่น้อง อืม กำลัง งาม ดอกเด้งดึงดึงเลยพี่น้อง ดอกเด้งดึงดึง ดอกเด้งดึงดึง อืม มาเด้อมาเก็บน้ำกันเอิญอีกกันมาเก็บไปแกงใส่หนกหน่อไม้ ออกไปย่ำกระแสบพี่น้อง เพิ่นออกอีต้นนั่นอีหยังนี่ ขอนใหญ่ใหญ่ งามคัก